เป็นเรื่องแล้วครับสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดมาแล้วครับธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า FED กำลังจะเลิกดึงเงินกลับ และนี่คือจุดจบของการดูดสภาพคล่องหรือว่า QT ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับและนี่คือสัญญาณเตือนว่ายุคแห่งการพิมพ์เงินรอบใหม่หรือว่า QE กำลังจะกลับมาหรือไม่ และทองคำบิตคอยน์สินทรัพย์หลุมหลบภัยของพวกเราจะพุ่งไปถึงไหน เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog นะครับผมเข้มนะครับวันนี้จะมาพูดถึงชวนคุยในเรื่องของจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมการเงินโลกนะครับที่นักลงทุนทุกคนพลาดไม่ได้เลยฮะต้องยอมรับนะครับในช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมาเราอยู่ในยุคที่ FED เนี่ยทำ QT นะหรือว่า Quantitative Tightening มันคือการดูดเงินออกจากระบบอยู่อย่างต่อเนื่องครับสภาพคล่องมันก็เลยตึงๆ ตลาดคริปโตก็เลยนิ่งๆ มีแต่บิตคอยน์ที่ไป altcoins ยังไม่ค่อยไปสักทีนะฮะ มันค่อนข้างน่าอึดอัดในตอนนี้ครับ ซึ่งการที่ FED เนี่ยทำการดูดเงินออกมากจนเกินไปเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายมากๆนะครับ เพราะว่ามันเคยเกือบทำระบบการเงินล่มมาแล้วในตอนปี สองพันสิบเก้า จน FED เนี่ยเรียกได้ว่าต้องยูเทิร์นเลยนะฮะ ต้องกลับลำแทบไม่ทันนะครับคำถามก็คือแล้วครั้งนี้ FED เนี่ยจะหยุดเมื่อไหร่นะฮะ จะหยุดโหดร้ายกับพวกเราตัวเล็กๆน้อยๆเมื่อไหร่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูท่าทีของคุณเจอโรม พาวเวลนะครับประธาน FED เนาะออกมาส่งสัญญาณเตือนด้วยตัวเองแล้วนะครับบอกว่าจะหยุดการลดขนาดงบดุล หรือหยุดทำ QT นั่นแหละในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าฮะโอ้โหนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เราตาวาวเลยนะครับเพราะว่าสิ่งนี้มันกำลังบ่งบอกว่าเรากำลังจะเข้าสู่กระทิงแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนไอ้ที่เราเห็นขึ้นขึ้นมาแบบเนี้ยจริงๆมันยังน้อยมากๆถ้าเราเปรียบเทียบกับ ถ้า FED เขาหยุด QT แล้วไปทำ QE นะฮะ แล้วทำไมจู่ๆ FED ถึงหยุดล่ะนะครับคำตอบเนี่ยมันชัดเจนมากเลยนะครับ ให้เราไปดูที่ทางศูนย์ reverse repo ของ FED ได้เลย ลองนึกภาพตามนะครับ ตัว reverse repo เนี่ยเปรียบเสมือนกับแทงน้ำสำรองเนาะที่เอาไว้เก็บสภาพคล่องส่วนเกินของระบบการเงิน ตอนช่วงที่พิมพ์เงินหนักๆเนี่ยไอ้แทงเนี้ยเคยมีเงินสำรองล้นอยู่ถึง สองจุดห้า trillion ฮะแต่ดูตอนนี้สิครับแทงน้ำสำรองนี้มันมันแห้งเขือดเลยแห้งแห้งขอดนะฮะแทบเหลือศูนย์แล้ว และนี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดนะครับว่าสภาพคล่องส่วนเกินในระบบมันหมดไปแล้ว ถ้า FED ยังจะดึงดันนะฮะดูดเงินต่อไปอีกแม้แต่นิดเดียวเนี่ยนะฮะอาจจะทำให้ระบบการเงินเจอปัญหาครั้งใหญ่ เหมือนอย่างที่ธนาคารขาดเงินสด และอาจจะเกิดวิกฤตในช่วงเหมือนตอนปี สองพันสิบเก้า ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ FED กลัวมากๆ ทีนี้ถามว่าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นในกรณีที่ QT มันจะจบลง แต่รัฐบาลสหรัฐยังคงต้องการเงินกู้มหาศาลเพื่อใช้จ่ายต่อไปเรื่อยๆฮะทางออกในระยะยาวมันก็มีทางเดียวเท่านั้นเพื่อนๆ คือ FED เนี่ยจะต้องกลับมาทำ QE อีกครั้งหนึ่งหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่ากลับมาปริ้นเงินใหม่เพื่อซื้อพันธบัตรรัฐบาล และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่พวกเราเฝ้ารอนะครับเมื่อเม็ดเงินใหม่ถูกพิมพ์เข้ามาในระบบอีกครั้งหนึ่งเงินเฟ้อก็จะสูงขึ้นค่าเงินดอลลาร์ก็จะด้อยค่าลงและเงินมันก็จะไหลไปไหนได้ล่ะครับเพื่อนๆคำตอบก็คือสินทรัพย์ที่มีจำกัด ยังไงล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองคำไม่ว่าจะเป็นทองคำดิจิทัลอย่าง Bitcoin ก็มีโอกาสจะพัม ตามไปหลังจากนี้ ซึ่งเรื่องนี้นะครับสะท้อนให้เห็นว่าเกมการเงินของโลกกำลังจะเปลี่ยนฉากอีกครั้งหนึ่งนะครับ การหยุดทำ คิว ที คือสัญญาณที่นับถอยหลังสู่ยุคสภาพคล่องล้นตลาดรอบใหม่นะครับ ซึ่งเป็นข่าวดีโดยตรงกับสินทรัพย์ที่ป้องกันเงินเฟ้ออย่าง บิตคอยน์ และก็ทองคำอยู่แล้วนะฮะ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องมีของพวกนี้ติดพอร์ตเพื่อรอรับโอกาสครั้งใหญ่นี้ ทีนี้ผมขอสรุปสั้นๆสักนิดหนึ่งนะฮะ เฟดเนี่ยประกาศเองเลยนะครับว่าจะหยุด คิว ที นี่ก็ไม่กี่เดือนข้างหน้าเนาะสองนะครับสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือศูนย์ตัว reverse repo ที่เคยมีเงินล้นถึง สองจุดห้า trillion ตอนนี้มันแห้งสนิทแล้วนะฮะ แปลว่าสภาพคล่องส่วนเกินมันหมดจากระบบไปแล้วฮะสามนะครับ เฟดเนี่ยกลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ไม่อยากจะให้เกิดวิกฤตสภาพคล่องเหมือนกับตอนปี สองพันสิบเก้า สี่นะครับเมื่อ คิว ที จบทางออกเดียวของรัฐบาลในระยะยาวก็คือเฟดต้อง คิว อี หรือว่าพิมพ์เงินรอบใหม่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ฮะห้านะครับปัจจัยบวกมหาศาลต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะผลักดันราคาบิตคอยน์ทองคำให้พุ่งสูงมากขึ้นไปอีกฮะยังไงเตรียมรอรับหรือว่ารอดูแล้วกันว่าสถานการณ์ในครั้งนี้จะทำให้เกิด bull run ที่เป็น bull run ของแท้รอบใหม่ได้หรือเปล่า เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นที่มันพัมขึ้นมาเนี่ยจริงๆยังไม่ใช่ bull run แบบแบบบ้าๆนะฮะคือมันจะเกิดแบบบ้าๆเนี่ยก็คือเกิดเป็น parabolic move หรือว่าเกิดแบบ blow off top ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันจะเกิดหรือว่ามันมักจะเกิดหลังจากที่มีการ คิว อี หรือว่าเงินมันล้นนั่นเองฮะโอเคครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็หากใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มใน Telegram อัปเดตข่าวสารฟรีนะฮะสามารถเข้าไปดูได้ในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอใน YouTube เนาะหรือว่าใครที่ยังไม่ได้สมัครตัว Stock Signal Screener อย่าลืมนะฮะเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศคริปโต หามาจากเป็นพันๆตัวส่งตรงถึงมือคุณทุกวันจะได้ไม่พลาดสัญญาณที่น่าสนใจในตลาดกันนะครับยังไงรีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ